นะครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับผมนะกับร้านรองเท้าใยไหมช๊อปนั่นเองนะครับวันนี้เราจะอยู่ในส่วนของงานรีวิวรองเท้านั่นเองนะครับวันนี้เราจะเจอกันในตัว Saucony นะครับนะ Saucony หรือ Saucony นะครับแล้วแต่ว่าท่านจะเรียกแบบไหนนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราจะอยู่ในส่วนของ Saucony ISO นะครับนะเขาเรียกว่าเป็นตัวซีรีส์ของ Triumph ก็แล้วกันนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ ISO Fit Triumph นั่นเองครับพื้น Everun นะครับนะ Everun นะจ๊ะนะสำหรับตัวนี้เลยนะครับ Saucony ตัวนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งสำหรับนักวิ่ง ประจำนะครับแล้วก็ใช้สำหรับการแข่งขันนะครับนะ ตัวนี้นะครับมีดีตัวไหนบ้างเลยนะครับแน่นอนครับสำหรับตัวซีรีส์ Triumph นะครับนะนี่เลยนะเหมือนปีก Iron Man อ่ะ <laughs> ก็จะประมาณนั้นนะครับก็เหมาะสำหรับท่านไหนนะครับที่หน้าเท้าอ่ะตรงเนี้ยมันจะมีเฉพาะในส่วนของISO นะครับนะตัว Triumph เท่านั้นนะครับที่มันจะสามารถ ท่านไหนนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัว หน้าเท้านะครับไม่ใช่หน้าเท้าอะไรนะเขาเรียกอ่ะ เขาเรียกเท้านูนนะครับเขาเรียกเท้านูนนะแม่ <laughs> พอขา จำไม่ได้เลยนะครับนะตัวเท้านูนนะครับตรงเนี้ยมันก็จะสามารถนะครับปรับนะครับนะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับสามารถนูนได้นะครับนะแบนได้ก็แล้วแต่นะครับอ่ะต่อไปนะครับในส่วนของตัวนี้ครับแน่นอนครับ Saucony ต้องมากับพื้นนะครับนี่เลยนะจ๊ะตัว EVERUN นะครับหรือว่า Everun นั่นเองนะครับตัวนี้จะช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างดีมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับนักวิ่งระยะไหนนะครับนะถามว่าระยะไหนบอกเลยนะครับว่าสามารถวิ่งได้ทุกระยะนะครับนะตั้งแต่ฟูลมาราธอนลงมาเลยแหละนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นในส่วนของ ตัวเฟรมข้างหลังบ้างเลยนะครับนะตัวเฟรมข้างหลังแน่นอนครับตัวนี้ก็มีพลาสติกนะครับนะที่เป็นตัว support ตัวเฟรมอยู่นะครับนะเป็นการป้องกันเอ็นร้อยหวายนะครับและที่สำคัญครับตัวพื้น soft ด้านในนั้นนิ่มสุดๆเลยนะจ๊ะนะอ่ะต่อไปนะครับนะ ตัวนี้นะครับราคาเต็มตัวนี้เป็นมือ2มานะครับเป็นมือ2มาเลยรีวิวไว้ให้ก็แล้วกันนะครับราคาเต็มน่าจะอยู่ Triumph น่าจะหลัก4 up นะครับน่าจะหลัก4 up เนาะสำหรับตัว Triumph ตัวนี้นะครับอ่ะตัวนี้เลยนะครับสวยงามมากครับเอาละนะครับนะเหมาะสำหรับท่านไหนนะครับเหมาะสำหรับท่านที่วิ่งเป็นประจำนะครับเหมาะสำหรับท่านที่วิ่งเป็นประจำเลยนะครับแล้วก็ไปจนถึง racing เลยนะครับเนาะสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับแน่นอนครับนะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านรองเท้าใยไหมช๊อปครับวันนี้เราก็ได้รีวิวในส่วนของ Saucony Triumph ให้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจกันแล้วกันนะครับในการที่เราต้องการซื้อรองเท้าแบบไหนบ้างนะจ๊ะอีกหนึ่งอันครับผมแน่นอนครับที่ขาดไม่ได้ก็คือในส่วนของ upper นี่เลยนะจ๊ะ upper ตัวนี้นะครับก็จะเป็นผ้าไนลอนนะครับแล้วก็เป็น 2-3 ชั้นข้างในด้วยนะครับในส่วนเฉพาะของบริเวณ upper นะแล้วก็ ในส่วนของบริเวณ ด้านหน้านะครับหน้าเท้าก็จะมีพลาสติกที่ค่อนข้างนะครับค่อนข้างที่จะใช้พลาสติกที่หุ้มขึ้นไปสูงนะครับเพราะอะไรครับเพื่อป้องกันเวลาเราวิ่งนะครับเท้าเข้ามาสอดบริเวณข้างหน้าเนี่ยนะครับมันจะรู้สึกสบายเท้ากว่านะแล้วที่สำคัญนะครับตัว Saucony นั้นหน้ากว้างนะครับเกือบทุกรุ่นนะครับเกือบทุกรุ่นประมาณ 90% เลยทีเดียวนะครับนะแน่นอนครับท่านไหนที่หน้าเท้าแบนๆหน้าเท้ากว้างๆนะครับต้องหารุ่นนี้ใส่เลยครับสำหรับตัว Saucony Triumph ครับผมวันนี้ขอบพระคุณสำหรับร้านรองเท้าใยไหมช๊อปนั่นเองนะครับนะที่ได้สนับสนุนรองเท้าสวยๆให้เราได้มาชมมารีวิวกันนะครับนะขอฝากไว้ด้วยนะครับนะท่านไหนที่อยากจะมาเที่ยวที่ร้านนะครับยินดีต้อนรับเลยนะกับร้านรองเท้าใยไหมช๊อปนะครับตั้งอยู่ที่บ้านป่างิ้วตำบลแม่ทะลบอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ